สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่คัมภีร์ฮวงจุ้ยนะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะคะ ทางช่อง TNN 2 หรือ True Vision ช่อง 8 นะคะ รายการของเราก็จะนำเสนอในเรื่องศาสตร์เกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะคะ โดยเฉพาะฮวงจุ้ยบ้านค่ะ ซึ่งเชื่อว่านะคะวิธีง่ายๆที่นำมาพูดคุยกันนะคะ โดยทีมงานของอาจารย์คลังจินดา Teerachat Klangngerntra เมื่อนำมาบอกเล่านำมาแนะนำกันแล้วเนี่ยคุณผู้ชมนำกลับไปแก้ฮวงจุ้ยเองได้ที่บ้านเลยนะคะ แต่สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่รู้สึกว่าไม่ค่อยแน่ใจหรือว่าอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมที่มากไปกว่าที่เรานำเสนอนะคะ โทรศัพท์หรือว่าจดหมายมาตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ ทางอาจารย์คลังจินดาและทีมงานยินดีแล้วก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำอยู่ตลอดเลยละค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับผม
เราจะมีเรื่องราวหลากหลายทีเดียวนะคะ อาจารย์คะที่จะมาแนะนำคุณผู้ชมเช่นเคย
อ่าฮะ ครับผม
นะคะ ก็เป็นเรื่องของรหัสราศีใช่ไหมคะ
ราศีคือส่วนใหญ่คนโทรมานะฮะ
ค่ะ
ว่าอาจารย์ ซื้อหน้าบ้าน ควรจะหันทิศไหนดี
ค่ะ
นะฮะผมก็บอกว่าก็ต้องอยู่ที่พศของคุณนะถ้าพศของคุณเป็น ชาวราศีตะวันออกนะฮะก็มี
ค่ะ
นี่นะฮะ ชาวราศีตะวันออกก็มีรหัส1รหัส
อันนี้
อืม
3 รหัส4รหัส9
ค่ะ
ครับ
และนะฮะ
แล้วก็มีสี่ทิศที่ดีนะครับ
ฮะ
มีทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้สี่ทิศเนี้ยเป็นมงคลสำหรับชาว
อืม
ราศีตะวันออก
นี่คือ
ซึ่ง ครับ
นี่คือคร่าวๆแล้วก็คือทั้งหมด
คือ
คร่าว
คร่าวๆคร่าวๆอ่า
ที่เราจะคุยกันในช่วงหน้า
ๆใช่
นะคะช่วงนี้เราเกริ่นให้พอคุณผู้ชมหลายๆท่านได้อยากจะทราบแล้วแหละว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเราจำเป็นที่จะต้องทราบด้วยเหรอว่าเราเป็นคนรหัสราศีอะไรแล้วมีความสำคัญขนาดไหนกับการที่เราจะเลือกซื้อบ้านใช่ไหมคะอาจารย์
ฮะฮะ ฮะ ครับผม
นะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวได้พูดคุยกันแน่นอนแต่ว่าช่วงนี้เราคงต้องไปพักกันสักครู่กันค่ะ
ครับผม ท่านสามารถแก้ไขปัญหาฮวงจุ้ยที่บ้านได้ด้วยตนเองจากสโลแกนที่ว่ารวยจนอยู่ที่บ้านโรคภัยไข้เจ็บอยู่ที่บ้านไม่ต้องทุบและไม่ต้องลือครับผม
กลับเข้าสู่รายการคัมภีร์ฮวงจุ้ยกันค่ะ ช่วงที่แล้วเกริ่นเอาไว้นะคะคุณผู้ชมว่า คนเราจำเป็นไหมที่จะต้องรู้นะคะว่าตัวเองนี่มีราศีอะไร รหัสราศีอะไร แล้วก็สำคัญแค่ไหนกับการดำเนินชีวิตของเราโดยเฉพาะนะคะคุณผู้ชมที่กำลังจะซื้อบ้าน แล้วเราจะซื้อแบบไหนหันหน้าทางทิศอะไรถึงจะถูกโฉลกแล้วก็ถูกฮวงจุ้ย
หรือซื้อบ้านแล้วก็ได้นะฮะ
ค่ะซื้อบ้านแล้วก็ได้เช่นกันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยวันนี้เรื่องราวที่เรานำมาคุยกัน
ใช่ฮะ
อาจารย์บอกว่าประมวลมาจาก บรรดา คุณผู้ชมนะคะที่โทรเข้ามาแล้วก็สอบถามกันบ่อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยนำมาให้ทราบทั่วๆกันเลยนะคะผ่านทางรายการคัมภีร์ฮวงจุ้ย
ฮะ ครับผมครับผม
เริ่มต้นคงต้องบอกว่า
ฮะ
รหัสราศี
ครับผม
ของแต่ละคนนั้นเรา
ฮะเราต้องเอาพศ
จำเป็นต้องทราบไหมคะ
ต้องเอาพศ เข้ามาบวกแล้วก็มาลบ
ค่ะ ค่ะ
นะตอนนี้เอาไว้ เที่ยวหน้านะฮะเพราะมันละเอียดกันไปตอนนี้เอาว่า
ค่ะ
สมมติว่า โทรมาถามผมว่าอาจารย์ ผมซื้อ ทิศเนี่ยหน้าบ้านหันทิศตะวันออกเนี่ยนะ ดีไหมเกิดปรากฏว่า เขาเป็นชาวราศีตะวันตก
อือฮึ
ใช่ไหมฮะ เราก็แก้เคล็ดบอกแก้เคล็ดได้นะ คุณไม่ต้องห่วงคุณไม่ต้องย้ายบ้าน
เราแก้เคล็ดยังไงอะครับอาจารย์
นะฮะ เอาก็แก้เคล็ดว่า หน้าบ้านเขาทิศ ตะวันตกใช่ไหมเมื่อกี้ที่
ครับ
ทิศตะวันตกแล้วเขาเป็นชาวราศีตะวันออก
ค่ะ ค่ะ
นะทิศตะวันตกก็ ธาตุทอง นะธาตุทองแล้ว ก็เสริมเอาสีแดงทาสีแดงก็ได้ทาสีชมพูก็ได้สีส้มก็ได้สีเหลืองก็ได้หรือสีขาวก็ได้
ค่ะ
แก้เคล็ดได้ละแค่นี้
ตรงนี้นี่คือเราจะข้ามขั้นกันนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการหารหัสราศีของแต่ละคน
ฮะ ครับผม
นะคะซึ่งดูได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ
ฮะฮะ
เล่มนี้นะคะจะมีวิธีการหารหัสราศีของคุณผู้ชมทุกท่านนะคะว่าบวกลบกันยังไงแล้วก็นำเลขพศนำอะไรต่างๆมาเกี่ยวข้องกันได้ยังไงพอหาเสร็จแล้วก็จะมีบอกอีกนะคะว่าในเล่มนี้จะบอกทั้งหมดเลยว่าเวลาจะซื้อบ้าน
ครับผม ฮะ ฮะฮะ
เราจะซื้อหันหน้าไปทางทิศไหนแล้วก็ถึงจะเหมาะกับตัวเองเราไม่ต้องมาตามแก้ฮวงจุ้ยหลัง
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับฮะ
นะคะพอเราข้ามขั้นมาถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยนะคะอาจจะ เรียบเรียงง่ายๆรหัสจะมีทั้งหมดกี่รหัสคะอาจารย์
ครับผม รหัสที่ละเอียดนะฮะก็ ถ้าเป็นชาวราศีตะวันออก ก็มีรหัส1 3 4 9
3 4 9ค่ะทิศที่ดีนะคะของชาวราศีตะวันออกก็คือทิศเหนือนะคะทิศใต้ทิศตะวันออกแล้วก็ออกเฉียงใต้นะคะเป็นทิศที่ดี
นะฮะ ฮะ ครับ
แล้วก็ต่อไปก็ราศีชาวตะวันตกก็คือชาวรหัส 2 5 6 7 8 นะคะ ทิศที่ดีของราศีตะวันตกนี่นะคะ คือทิศตะวันตก ตกเฉียงเหนือ ตกเฉียงใต้ แล้วก็ออกเฉียงเหนือค่ะ เวลาซื้อบ้านก็ซื้อทางทิศตะวันตกตามนี้นะคะ จะดีที่สุดค่ะ
แต่ถ้าใครบวกพศนะฮะได้ รหัส5นะฮะเพราะในนี้จะไม่มีรหัส5นะฮะ
ค่ะ
หญิงให้เป็น8ชายให้เป็นรหัส 2 เราต้องเข้าใจนะฮะใช้แทนกันนะฮะเดี๋ยว
ใช้แทนไป ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการหารหัสแล้วก็ทิศที่ดีสำหรับรหัสเนี่ยนะครับ ต้นกำเนิดมาจากอาจารย์สินศักดิ์วิสิตสกุล
ค่ะ
นะครับต้องขอ
ค่ะ
ขอขอบคุณ
อุทิศ ขอขอบคุณแล้วก็อุทิศบุญกุศล
กุศล
ให้กับท่านอาจารย์
ให้กับอาจารย์ค่ะ
ซึ่งท่านได้ล่วงลับไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วในเรื่องของการหารหัสที่เป็นแบ่งไหมคะว่าเป็นของจีนของไทย
ไม่แบ่ง
ไม่แบ่ง
นี่ของจีนโดยตรง
ใช้หลักเดียวกันเลย
ครับผม
ค่ะ
นี่ของจีนโดยตรง
บางคนบอกว่าในยุคสมัยต่างๆเนี่ยอย่างที่เราเคยคุยในรายการคัมภีร์ฮวงจุ้ยไปแล้วว่ากี่สิบปีจะมีการเปลี่ยนแปลงสักครั้งหนึ่ง
นะฮะ ครับผม 20ปี ดาวเก้ายุคดาวเก้ายุคครับ
ใช่ไหมคะแล้วบางคนก็เลยบอกว่าอย่างยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ทาง
ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ทิศทางเอเชียทางตะวันออกจะรุ่งเรือง
ออกเฉียงเหนือก็ คือประเทศ
ใช่ไหมคะ
จีน
ค่ะ
โซเวียตญี่ปุ่นไต้หวัน
ค่ะ
นะฮะแถบนี้จะดี
แล้วตรงนี้เราเลือกหันมาเป็นทิศแบบบ้านไม่ได้เหรอคะ
ได้ครับ เราตั้งหลอกแกหรือเข็มทิศ
ก็ได้รวมๆค่ะ
ก็กลางบ้านแล้วก็ให้หันไป ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
ตั้งรูปชัยสิงเอี๊ยะก็ได้
อืม
หรือรูปเกี่ยวกับเงินหรือภาพเทพเจ้าเงินตา
เทพเจ้าเงินตรา ค่ะ
ถ้าท่านซื้อผิด ไม่ต้องกลัวแก้ได้
มีวิธีแก้
ครับผม
แก้ก็ต้องแล้วแต่รหัสราศีเหมือนกัน
ครับผมฮะ
แก้ด้วยอะไรคะอาจารย์คะ
แก้ด้วยสีฮะแก้ด้วยสีคือสมมติว่า
แก้ด้วยสี
เขาเป็นชาวราศีตะวันออก
ค่ะ
เขาซื้อหน้าบ้านตะวันตก ว่าไม่ถูกกับเขาละ
ค่ะ
เราก็แก้ทาบ้านทาหน้าบ้านนะฮะ ว่า คือตะวันตกเนี่ย มันเป็นธาตุทอง
อือฮึ
นะฮะอะไรมาเกิดทองก็ดิน
ค่ะ
ดินก็สีเหลืองทาสีเหลืองทองก็สีขาว แล้วก็ทองก็เกิดน้ำน้ำก็ฟ้าครามน้ำเงิน
อืม
นะแค่นี้ก็แก้ได้ละ
แล้วก็เราสามารถนำหลักอื่นๆมาแก้ด้วยได้ไหมคะอย่าง
ได้ครับได้ครับ
นี่ก็คือหลักของเบญจธาตุ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับถ้าของไทยมีสี่ธาตุ
ใช่ไหมคะที่นำมาแก้ ดินน้ำลมไฟ
น้ำบาปะทะ
อ่าฮะ
นะฮะถ้าของจีนก็บิณฑธาตุก็
ค่ะ
มีห้าธาตุ
มีธาตุลมนะฮะก็กลายเป็น
ธาตุทอง
ธาตุไม้กับธาตุทอง
อืม
นะฮะ
ค่ะนี่ก็คือใช้หลักเบญจธาตุมาแก้ไขนั่นเอง
ใช่ครับ
ครับผม
นะคะซึ่ง